ในตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ ห้าสิบ เนี่ยระบุว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินวิถีชีวิตต่อไปได้ รัฐเนี่ยมีหน้าที่จะต้องให้การคุ้มครอง มีหน้าที่ต้องมาปกป้อง ฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็ต้องมองกันในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน คือเรื่องของสิทธิชุมชน ในแง่ของการที่ว่ารัฐจะต้องมายอมรับ นะในเรื่องของการที่เขาเนี่ยมาพักอยู่อาศัย ไม่มองว่าเขาเป็นผู้ที่บุกรุกทำผิดกฎหมาย หรือไม่มีเอกสารสิทธิ์ อันนั้นเป็นเรื่องของแค่ตัวบทกฎหมายที่รัฐเนี่ยตราขึ้นภายหลังจากที่เขามาอยู่อาศัย เพราะอย่าลืมว่าอุบลเนี่ยเป็นเมืองลุ่มน้ำนะฮะ การที่ชาวบ้านเนี่ยอพยพจากชนบทเข้ามาสู่ในตัวเมือง ก็เพราะว่าประสบปัญหา นะฮะจากเรื่องของนะความยากแค้นในเรื่องของการทำหากินภาคเกษตรกรรม